สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Smile Infocus ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรง วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจจาก เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ สรุปผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน คู่แรก สิงโตน้ำเงินครามอังกฤษ ถล่มอิหร่านยับเยินด้วยสกอร์ หก ประตูต่อ สอง คู่ที่สองเป็นฮอลแลนด์หืดจับชนะเซเนกัลไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนคู่สุดท้ายสหรัฐอเมริกาพบกับเวลส์ เสมอกันไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้ม มากันที่กฎเหล็กฟุตบอลโลกของกาตาร์ ข้อที่หนึ่ง ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้า ข้อที่สองนะครับ ห้ามเสพ หรือนำเข้าสารเสพติดหรือยาเสพติด ข้อที่สาม ห้ามคู่รักแสดงออกถึงความรักในที่สาธารณะ โดยที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน หรือยังไม่ได้จดทะเบียนกัน ข้อที่สี่ ห้ามแต่งกายไม่สุภาพเรียบร้อย หากใครแต่งตัวไม่เหมาะสม จะไม่สามารถเข้าชมเกม หรือเข้าสถานที่ราชการได้ ข้อที่ห้า ห้ามแสดงออกถึงความหลากหลายทางเพศ เพราะขัดต่อหลักศาสนา ข้อที่หก ห้ามถ่ายภาพสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศ หรือสถานที่ที่มีป้ายห้ามถ่ายรูป ส่วนโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกในวันนี้ จะมีคู่ไหนกันบ้าง และถ่ายช่องไหน ไปรับฟังกันครับ มากันที่คู่แรก อาร์เจนตินาพบกับซาอุดิอาระเบีย เวลา ห้าโมงเย็น ทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ คู่ที่สอง เดนมาร์กพบตูนิเซีย เวลา สองทุ่มตรง ทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ คู่ที่สาม เม็กซิโกพบโปแลนด์ เวลา ห้าทุ่มตรง ทางช่อง สาม มากันที่คู่สุดท้ายครับ แชมป์เก่าฝรั่งเศส จะพบกับออสเตรเลีย เวลาตีสอง ทางช่องโมโน ยี่สิบเก้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ย้ายไปพรรครวมไทยสร้างชาติแน่นอน ข้อมูลนี้มาจากใครบ้าง และจริงแท้แค่ไหน คุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ ได้พูดไว้ในรายการปากซอยหนึ่งร้อยห้า
จนมาวันนี้เมื่อวานนี้ครับท่านผู้ฟัง
ครับ
สถานการณ์นี่มันก็แจ่มจันนะครับคือมันชัดเจน
ฮะ
มากขึ้นเห็นเห็นภาพชัดเจนวันนี้รายงานข่าวหนังสือพิมพ์หลักๆหัวการเมืองนะครับ ทั้งแนวหน้าไทยโพสต์มติชน
อา ครับ
ไทยรัฐเองนะครับก็พาดหัวประเด็นนี้
ครับ ฮะ
แล้วก็บอกว่ามีการเจอกันคุยกันปรับ ปรับปรับกันแล้วพูดคุยกันชี้แจงแล้ว
คุยกันละ เออเออฮ่าฮ่า
ก็น่าจะไปร่วมงานกับทางรวมไทยสร้างชาติแน่นอนเมื่อเช้านี้ก่อนเข้ารายการ
ฮ่า ครับ
ผมก็เลยโทรคุยกับแหล่งข่าวครับคุณว่าท่านผู้ฟัง
เออ
คือวันนี้ผมเลยเอาชื่อมาเปิดเลยจะได้รู้ว่าเราไม่ได้มโนอ่านข่าวแล้วก็ไปมโนตาม
เออ <laughs> ไม่เต้าไม่เต้า เออเออ
เราก็ต้องตรวจสอบคนหนึ่งเป็นสสห้าสมัยที่ตรังครับ
ครับ อ๋อ
พี่ทวีสุรบาล
อ่าครับครับ
อันนี้ก็ คุ้นกันตั้งแต่อยู่ประชาธิปัตย์ผมก็ยกหูโทรหา
ครับ อ่า
พี่วีตกลงยังไงเนี่ยมาแน่ไม่แน่ พี่วีก็ยังอืดออด เอียดเอียดอ่อนๆนะครับก็ยังไม่ตอบรับชัดเจนท่านก็บอกว่าลุงตู่ไปไหนผมไปอยู่นั่น
โอ้ว้าว
เฮ้ยผมบอกเอาพี่วีเอาให้มันชัดเจนนี่จะไปไหนแล้วตกลงไปไหม
อ่า
ก็นิ่งเงียบสักพักหนึ่ง
ฮะ
แล้วก็บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
ผมก็ถามร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ไปหรือร้อยเปอร์เซ็นต์ไป
ย
บอก
เออ
พี่วีก็บอกว่าเฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไปดิ
เออ
ผมก็บอกอ้าวอย่างนี้พี่วีก็ต้องไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ
อืม
ท่านก็ไม่ตอบว่าไปไม่ไปแต่บอกว่าลุงตู่อยู่ไหนผมอยู่นั่นอ่าอันนี้ก็เป็น
อืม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 
คือคือขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันจากนายกประยุทธ์นะครับไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลยแต่ว่าข่าวเนี่ยเอาเรื่องนี้มาบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นพลเอกประยุทธ์ก็ไปเจอพลเอกประวิตรที่บ้านป่ารอยต่อนะครับ
ใช่ใช่ ครับครับ มันออกมาละอืม ครับ
แล้วคุยกันสองคนแต่ว่าจิ้งจกในห้องเนี่ยครับก็มากระจายข่าวแล้วบอกว่าที่คุยกันเนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ
เหมือนกับเป็นการปรับใจกัน
อ่า
ชี้แจงกันนะครับแล้วก็บอกว่าคงต้องแยกกันเดินก็เลย
ครับ อืม
จะมารวมไทยสร้างชาติ
นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองจะฟ้องนายสันทนะข้อหากลั่นแกล้งผู้อื่นเพื่อให้นายสันทนะไม่สามารถแบล็กเมล์ใครได้อีก ส่วนการฟ้องทางแพ่งจะเรียกเงินหนึ่งร้อยล้านบาทเพราะนายสันทนะส่งคนเข้าไปในผับ แล้วอัดคลิปเผยแพร่ว่ามียาเสพติด นายชูวิทย์กล่าวทิ้งท้ายว่าจะเดินทางไปพบกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ และจะเปิดเผยข้อมูลลับของนายสันทนะ ทุกวันอังคารจะมีประชุมครม.จะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปรับฟังทีมโฆษกแถลงกันครับ
วันนี้คณะรัฐมนตรีมี ความเห็นชอบนะครับทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเพื่อปรับปรุงหลักเกณฑ์การดำเนินโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือเรียกว่าเป็น soft loan ในโครงการ Reopen ธุรกิจโรงแรมและก็ supply chain ของโรงแรม เรื่องที่สองครับวันนี้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางด้านผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศนะครับหรือว่า จี ดี พี ในไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็แนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยซึ่งตัวเลขหลักๆก็คือว่า มีการขยายตัวนะครับในส่วนของ จี ดี พี ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า
เรื่องต่อมานะคะเป็นการเห็นชอบรายงานรายรับรายจ่ายงบประมาณแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งครอบคลุมช่วงระยะเวลา หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งกระทรวงการคลังเป็นผู้รวบรวมข้อมูลและนำเสนอเข้าสู่คณะรัฐมนตรีค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ครม.ได้เห็นชอบก็เป็น เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ บี ซี จี ค่ะ แต่อันนี้จะอยู่ในระดับฐานราก เป็นโครงการที่คณะรัฐมนตรีได้เคยเห็นชอบไปแล้วนะคะ คือโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานั้นครม.ได้เห็นชอบโครงการนี้ไปแล้วให้ดำเนินการ ในช่วงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึง สามสิบ กันยา แต่เพื่อให้เกิดการผลักดันโครงการนี้ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมก็จะขยายระยะเวลาออกไปอีก หก เดือนนะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาเตือน อากาศแปรปรวน ฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงนี้ ความกดอากาศต่ำกำลังแรง ปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนล่าง คาดว่าจะเคลื่อนผ่านประเทศเวียดนาม เข้าสู่อ่าวไทย ในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบกับร่องมรสุมผ่านภาคใต้ตอนกลาง ส่งผลให้มีฝนตกหนัก ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน ไปกันที่ข่าวต่างประเทศกันครับ ควันหลงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในนัดที่กาตาร์เจอกับเอกวาดอร์ หลังจบเกมพบว่าแฟนบอลกลุ่มหนึ่งไม่ออกจากสนาม แต่ไล่เดินเก็บขยะโซนที่ตัวเองนั่งเชียร์ ก็ทำเอาแฟนบอลที่เป็นชาวกาตาร์ถึงกับประทับใจและถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ โดยถามแฟนบอลชาวญี่ปุ่นกลุ่มนั้นว่า ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ด้วย ซึ่งพวกเขาตอบว่าพวกเราเป็นชาวญี่ปุ่น และพวกเรารู้สึกไม่สบายใจ ที่เห็นขยะทิ้งไว้ เราให้เกียรติสถานที่นะ หนุ่มชาวอังกฤษคนหนึ่งได้ไปดูบอลโลกที่กาตาร์กับครอบครัว ด้วยความที่อยากดื่มเบียร์ ก็เลยเดินหาร้านไปเรื่อยๆ จนไปเจอชาวกาตาร์เข้ามาให้ความช่วยเหลือ ปรากฏว่าชาวกาตาร์รายดังกล่าว เป็นลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้าน จึงพาครอบครัวเขาไปทัวร์ที่คฤหาสน์แล้วเลี้ยงเบียร์ พาไปดูนกที่หายาก สิงโต ลิง ขับรถเที่ยวกันแบบสนุกสุดเหวี่ยง พวกเขาเอาเรื่องนี้ไปเล่ากลับไม่มีใครเชื่อเขา เขาเลยโพสต์คลิปวิดีโอให้ดู จนเรื่องราวกลายเป็นไวรัลทั่วโลกออนไลน์ สำนักอวกาศยุโรปรายงาน พบอุกกาบาตที่ตกในประเทศแคนาดา เป็นอุกกาบาตดวงที่หกในห้วงอวกาศ ที่นักวิทยาศาสตร์ตรวจพบได้ก่อนที่จะพุ่งชนโลก อุกกาบาตลูกนี้ถูกตั้งชื่อเรียกว่า แฮชแซี แปด เอฟ เอฟ ศูนย์สี่สอง และมีนักดาราศาสตร์ทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่นสามารถตรวจจับได้ที่ Mount Lemmon Survey ใกล้เมืองทูซอน รัฐอาริโซนา ในสหรัฐอเมริกา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวังและทีมงาน ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand